อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอเมนู บัวลอยค่ะ บัวลอยสีสันสวยงาม รสชาติกลมกล่อม ไม่หวานมาก หอม อร่อย เหนียวหนึบ แป้งนุ่ม ทำกินเพลินๆหลังอาหาร ทำขายก็ปังค่ะ ขั้นตอนการทำแป้งบัวลอย ใส่แป้งข้าวเหนียว 200 กรัม ตามด้วยน้ำเปล่า 200 มิลลิลิตร หลังจากนั้นนวดให้เข้ากันค่ะ นวดจนแป้งนุ่มนะคะ นวดเสร็จแล้วเรามาแบ่งแป้งเป็น 4 ส่วนกันนะคะ เพราะเราจะนำไปผสมสีอาหารค่ะ แบ่งเสร็จแล้วเราไปเตรียมขั้นตอนการผสมสีอาหารกันค่ะ หยดสีผสมอาหารสีชมพูลงไป หลังจากนั้นนวดให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยใส่สีผสมอาหารสีเขียวลงไป หลังจากนั้นนวดให้เข้ากันค่ะ ต่อไปใส่สีผสมอาหารสีส้มลงไปค่ะ หลังจากนั้นนวดให้เข้ากันค่ะ ต่อไปใส่สีผสมอาหารสีเหลืองลงไป หลังจากนั้นนวดให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนการปั้นบัวลอย โรยแป้งนวลลงไปด้วยนะ เพื่อไม่ให้เม็ดแป้งติดกันค่ะ หลังจากนั้นปั้นแป้งให้เป็นเม็ดกลมๆเล็กๆ ให้เม็ดกำลังพอดี ไม่ใหญ่หรือเล็กจนเกินไปนะคะ ปั้นไปเรื่อยๆจนครบทุกสีเลยนะคะ ขั้นตอนการต้มบัวลอย หลังจากนั้นตั้งน้ำให้ร้อน ใส่แป้งบัวลอยลงไปต้มในหม้อเลยนะคะ ต้มจนแป้งสุกและลอยขึ้นมาเลย สีสันสวยงามมาก หลังจากนั้นตักขึ้นนำไปพักไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นเรามาทำน้ำกะทิกันค่ะ ตั้งหม้อใส่กะทิลงไป เติมน้ำเปล่า หลังจากนั้นใส่ใบเตยมะปม ตามด้วยเกลือ 1 ช้อนชา น้ำตาลมะพร้าว 400 กรัม หลังจากนั้นคนให้ส่วนผสมละลาย ต้มจนกะทิเดือดอ่อนๆ หลังจากนั้นตักใบเตยออก ใส่แป้งบัวลอยที่ต้มไว้ลงไปเลยค่ะ รอจนเดือด แล้วรอให้สุก เสร็จแล้วน่าทานสุดๆ เสร็จแล้วค่ะ เมนูบัวลอยพร้อมเสิร์ฟ บอกได้เลยว่าทั้งสีสวยทั้งอร่อย รสชาติหวานอร่อย ทำกินเองง่ายๆ ทำขายก็ปังค่ะ เห็นแบบนี้แล้วทำไม่ยากใช่ไหมคะ ลองทำกันดูนะ